จากความเดิมตอนที่แล้วที่นางเอกกับพระเอกกำลังทานอาหารกันอยู่ศิษย์พี่ใหญ่มาหานางเอกตั้งใจจะชวนไปทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันแต่กลับถูกพระเอกห้ามไว้ทั้งหมดนางเอกรู้สึกว่าเขาจำกัดเสรีภาพของนางแต่อยู่ๆฝนก็เกิดตกตำราที่นางเอกตากแดดไว้หน้าห้องเปียกไปหมดนางเอกเกือบใช้วิชาอาคมต่อหน้าศิษย์พี่ใหญ่โชคดีที่พระเอกห้ามและช่วยไว้ได้ทันไม่เช่นนั้นตัวตนของนางจะต้องถูกเปิดเผยเป็นแน่ ศิษย์พี่ใหญ่เห็นระยะความใกล้ชิดของพระเอกกับนางเอกด้วยความหึงหวงนางเอกจึงย้ำเตือนกับพระเอกว่าในอนาคตเขาจะต้องขึ้นเป็นเจ้าสำนักอย่าตัดอนาคตตัวเองเพราะความรู้สึกส่วนตัวพระเอกตอบว่าไม่ต้องห่วงเขาเห็นนางเอกเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้นนางเอกตัดสินใจไม่ไปเที่ยวเล่นแล้วแต่จะอยู่ช่วยพระเอกซ่อมตำราที่เสียหายระหว่างที่ช่วยเขาอยู่นั้นนางเห็นปิ่นปักผมที่นางทำหายเมื่อหลายปีก่อนอยู่กับเขาพระเอกบอกว่านี่เป็นของที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าทั้งสองจึงมองหน้ากันและเข้าใจได้ทันทีว่านักปราบปีศาจที่นางเอกเจอเมื่อหลายปีก่อนนั้นก็คืออาจารย์ของพระเอกนางเอกจึงจัดการด่าอาจารย์พระเอกไปชุดใหญ่สุดท้ายจึงถูกเขาลงโทษใช้ผนึกปิดวาจาทำให้นางพูดไม่ได้ขณะที่นางเอกกำลังฝนหมึกให้พระเอกอยู่นั้นเขาก็เรียกนางให้เข้าไปหาใกล้ๆจากนั้นพระเอกเอาปิ่นที่เคยเป็นของนางเอกมาปักให้นางแล้วให้นางเอาตำราที่ซ่อมเสร็จไปเก็บนางเอกแอบอ่านข้อความบนตำรามีวิชาที่ทำให้สลบไสลได้ นางเอกจึงนำวิชานั้นมาใช้กับพระเอกแต่ใครจะคิดว่าพระเอกกลับเอาคืนนางขณะที่นางกำลังใช้มือโขกหัวเขาอยู่นั้นที่แท้พระเอกไม่ได้สลบไปเขาจึงร่ายมนต์สลบไสลใส่คืนนางเอกจนนางหลับไปพระเอกมองนางเอกด้วยความเอ็นดูดูเหมือนว่าเขาจะตกหลุมรักนางแล้วระหว่างนั้นชินฉีมาหาทั้งสองเพื่อชวนพระเอกกับนางเอกขึ้นเขาไปเฝ้ายามปัดเป่าปีศาจร้ายที่หอกักกันปีศาจชินฉีเห็นใบหน้านางเอกที่ถูกพระเอกแกล้งวาดรูปเต่าลงไปก็ขำออกมานางเอกตื่นส่งเสียงอู้อี้ให้พระเอกปลดวิชาผนึกวาจาให้นางได้แล้วเมื่อได้เห็นใบหน้าที่ถูกพระเอกแกล้งนางเอกจึงบอกว่านางจะทำให้เขาย่อยยับไปพร้อมกับนาง เวลาต่อมาศิษย์ทั้งหลายมารวมตัวกันบนเขาและจัดงานเลี้ยงเล็กๆขึ้นพวกเขานั่งเล่าเรื่องผีกันแต่นางเอกไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยชินฉีจึงให้นางเอกเล่าเรื่องผีที่นางเอกรู้บ้างนางเอกจึงออกกติกาว่าระหว่างที่นางเล่าทุกคนจะต้องหลับตาให้หมดหากใครกลัวจนลืมตาขึ้นมาก็ถือว่าแพ้คนแพ้ต้องวิ่งรอบกองไฟสิบรอบแล้วก็วิ่งวนกลับไปอีกสิบรอบสุดท้ายก็ให้มานั่งที่ของตัวเองเรื่องที่นางเอกเล่านั้นกลับเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักกันดีพระเอกจึงตัดบทนางเอกและเปลี่ยนเป็นเขาที่เล่าแทนทุกคนหลับตาลงพระเอกก็เริ่มเล่าจนมาถึงจุดพีคของเรื่องที่พระเอกต้องกระซิบข้างหูนางเอกให้นางเกิดความกลัวแต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนางเอกหันหน้ามาหาพระเอกนั่นทำให้ริมฝีปากของทั้งสองคนแตะกันโดยบังเอิญต่างฝ่ายต่างตกใจ นางเอกผลักพระเอกออก แต่เนื่องจากทุกคนหลับตาอยู่จึงไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นางเอกตกใจทำหน้าไม่ถูก ต่างจากพระเอกที่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระเอกบอกว่านางเอกแพ้แล้วให้ไปวิ่งรอบกองไฟ เขายิ้มออกมาที่สามารถแกล้งนางได้ ด้านอุยโม่เหลือเพียงสำนักหลิงเซียวเป็นที่สุดท้ายให้เขาตามหานางเอก อุยโม่จะบุกเข้าหอกักกันปีศาจ แต่กลับถูกอาวเซียนตามมาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ โชคดีที่เจ้าหลันช่วยเขาไว้ เมื่อหาอุยโม่ไม่เจอ อาวเซียนจึงกลับวังมังกร เขาถูกบิดาต่อว่าจึงสัญญากับบิดาว่าจะฆ่าอุยโม่ให้ตายในครึ่งเดือนนี้ ขณะเดียวกันเจ้าสำนักหลิงเซียวใช้ให้พระเอกลงเขาไปบรรยายธรรม พระเอกจึงบอกนางเอกว่าเขาจะปลดผนึกกำไลถอยห่างออกให้นางชั่วคราว นางเอกดีใจมาก แต่เขาก็ยังไม่ให้นางว่างเว้นจากงาน พระเอกนำเหอเถามาให้นางเอกแกะเปลือก บอกว่าคืนนี้เขาอยากซดโจ๊กเหอเถา นางเอกดีใจคิดจะหนีเที่ยว แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาติดยันห้ามออกจากห้องนี้ไว้ นางไปไหนไม่ได้หรอก นางเอกจึงโมโหพระเอกมาก หลังจากพระเอกไปแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ได้มาหานางเอกและสารภาพว่าเขาชอบนางเอก อยากแต่งงานกับนาง นางเอกเลยบอกว่านางคงต้องนำเรื่องนี้ไปปรึกษาพระเอกก่อน ศิษย์พี่ใหญ่เลยจะไปคำนวณวันตกฟากมาให้นางเอก ก่อนเขาไปนางเอกเจ้าเล่ห์บอกเขาว่าอยากให้เขาไปปลดกระดิ่งกักกันปีศาจให้หน่อย ด้วยความรักศิษย์พี่ใหญ่จึงยอมทำให้ เวลาต่อมานางเอกจึงแอบเข้าหอกักกันปีศาจ นางเจอเพื่อนปีศาจหมาป่าถูกนำมาขังไว้ที่นี่ คิดจะช่วย กลไกในหอกักกันปีศาจจึงเริ่มทำงาน ปล่อยเกาทันออกมามากมาย พระเอกรับรู้ได้ว่าเกิดเรื่องที่หอกักกันจึงรีบมา เขาเห็นนางเอกอยู่ในนั้นจึงโมโหนางมาก ช่วยเสร็จก็พานางกลับมาสั่งสอนที่ห้อง ต่างฝ่ายต่างโกรธกัน นางเอกโมโหที่สำนักหลิงเซียวจับเพื่อนของนางมาขัง โดยที่เขาเหล่านั้นไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนพระเอกก็โมโหที่นางเอกทำอะไรไม่คิด เขากลัวว่านางจะได้รับอันตราย ระหว่างนั้นศิษย์พี่ใหญ่จะนำเอาเวลาตกฟากมาให้นางเอก พระเอกออกไปเผชิญหน้าแทน และพูดถึงเรื่องที่ศิษย์พี่ใหญ่นำกระดิ่งหน้าหอกักกันปีศาจออก เกือบนำมาสู่ความหายนะ และไม่ยอมให้นางเอกเจอกับศิษย์พี่ใหญ่ กล่าวหาว่านางยั่วยวนหลอกใช้ศิษย์พี่เขา ทั้งยังกำหนดระยะห่างของเขากับนางเหลือเพียงสิบเก้านางเอกทั้งโมโหทั้งงอน ด้านศิษย์พี่ใหญ่ก็แค้นพระเอก จึงแอบเข้าเรือนพระเอกและเห็นว่าน้ำเต้าของพระเอกนั้นมีร่องรอยการกักขังปีศาจที่ไม่ได้รายงานให้สำนักรับรู้ วันต่อมาเขาจึงรายงานเรื่องนี้ให้เจ้าสำนักรับทราบ กฎเหล็กของสำนักคือห้ามส่งสารปีศาจเด็ดขาด พระเอกจึงถูกลงโทษที่ปล่อยปีศาจไป และยังช่วยพูดแทนปีศาจว่ามีทั้งดีและชั่ว เขาถูกโบยแส้แผ่นหลังจึงเต็มไปด้วยเลือด นางเอกทนดูไม่ไหวเข้าไปช่วยพูดกับเจ้าสำนักให้ แต่พระเอกกลับสั่งให้นางออกไป เรื่องในสำนักเขาไม่เกี่ยวกับนาง พระเอกใช้กำไลถอยห่างกับนางเอก นางเอกเดินไปจนเกือบถึงหน้าสำนักอยู่แล้ว แต่เมื่อนึกถึงพระเอกและพี่น้องปีศาจของตน นางจึงเดินวกกลับมา พระเอกถูกลงโทษคุกเข่าสำนึกผิดหน้าป้ายวิญญาณอาจารย์ จิตแห่งดาบเลื่อนหุ่นได้ออกมาหาเขา ทั้งสองพูดคุยกัน พระเอกถามว่าในเมื่อเคยรู้จักกันบนสวรรค์ เช่นนั้นพอจะรู้หรือไม่ ว่าเขาเคยมีข้อพิพาทกับสตรีใดบนสวรรค์หรือไม่ จิตแห่งดาบไม่ชอบการเซ้าซี้จึงไม่ตอบพระเอก พระเอกจึงสั่งห้ามไม่ให้จิตแห่งดาบออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าอีก เพราะอาจทำให้คนตกใจและเข้าใจผิดได้ ขณะเดียวกันนั้น นางเอกได้มอมเหล้าศิษย์พี่ใหญ่เพื่อขโมยกุญแจไปช่วยเหลือเหล่าพี่น้องปีศาจ นางปล่อยพวกเขาออกจากหอกักกัน พวกเขาต่างขอบคุณนางเอก นางเอกจึงบอกพวกเขาว่านางมีเรื่องให้พวกเขาช่วยเหลือ นางเอกให้พวกปีศาจเผาหอกักกัน จากนั้นนางรีบมาหาพระเอก บอกให้เขาไปทำคุณไถ่โทษ ปราบปีศาจที่หลุดออกมา พระเอกดุนางเอกว่านางก่อเรื่องอีกแล้ว เขาให้นางรีบไปซ่อนตัว สำนักหลิงเซียวเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในคราวแรกพวกปีศาจตกลงกับนางเอกว่าจะแค่เล่นละครเท่านั้น แต่ในตอนนี้พวกมันกลับเอาจริง นางเอกเห็นพระเอกรวมถึงคนอื่นๆกำลังต่อสู้กับปีศาจ เรื่องนี้เป็นความผิดของนาง นางจำต้องแก้ไขด้วยตนเอง นางเอกออกไปต่อสู้กับปีศาจจนถูกปีศาจตนหนึ่งจับเป็นตัวประกัน พระเอกรีบเข้ามาช่วยนางและดูดร่างปีศาจเข้าน้ำเต้า นางเอกชื่นชมว่าพระเอกเก่งกาจเป็นอย่างมาก หลังจากปราบปีศาจทั้งหมดได้ พระเอกได้รับคำชมจากเจ้าสำนัก ความผิดครั้งก่อนเจ้าสำนักจึงไม่เอาความ นางเอกเองได้บอกเจ้าสำนักว่า ความจริงแล้วเรื่องก่อนหน้านี้พระเอกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คนที่ปล่อยปีศาจออกจากน้ำเต้าพระเอกเป็นนาง นางอยากรู้อยากเห็นว่าหน้าตาปีศาจเป็นอย่างไร ในตอนที่พระเอกเผลอ นางจึงเปิดฝาขวดน้ำเต้าออก ที่พระเอกไม่บอกว่านางเป็นคนทำก็เพื่อปกป้องนาง เรื่องนี้จึงผ่านไปได้ด้วยดี เวลาต่อมา พระเอกนำปิ่นที่นางเอกทำร่วงตอนสู้กับปีศาจมาคืนให้นาง เขาปักปิ่นให้นางเอก นางเอกบอกพระเอกว่า ครั้งนี้นางทำความดี จึงขอให้เขาถอดกำไล แต่พระเอกไม่ยอม สิ่งที่นางเอกทำไปนั้นถือว่าประมาท อีกอย่างตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจตำแหน่งเจ้าสำนักอยู่แล้ว นางเอกจึงแซวพระเอกว่า หรือว่าเขาจะตกหลุมรักนาง พระเอกจึงบอกว่า ต่อให้นางกลายเป็นเทพธิดานางฟ้า เขาก็ไม่มีทางชอบนางหรอก นางเอกจึงคำนับบอกลาพระเอกอย่างประชด ถึงจะพูดไปแบบนั้น แต่พระเอกก็ให้ของรางวัลนางเอกเป็นขนม ด้านอุยโม่ เจ้าหลันช่วยรักษาเขาจนเขาแข็งแรงฟื้นขึ้นมา ทั้งสองถามสารทุกข์สุขดิบของกัน อุยโม่บอกว่าเขาตามหานางเอกเจอแล้ว ส่วนเจ้าหลันก็บอกว่างานแต่งงานของนางกับอัลเซียนใกล้เข้ามาเต็มที อุยโม่ให้เจ้าหลันคำนึงถึงความสุขของตนมากกว่าทะเลทักษิณ เจ้าหลันซึ้งใจมาก นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนพูดเช่นนี้กับนาง อุยโม่บอกเจ้าหลันว่าเขาต้องไปตามหานางเอกแล้ว นางเอกถูกสำนักปราบปีศาจจับไป คราแรกเจ้าหลันขอตามอีโม่ไปด้วย แต่เขาห้ามนางไว้ หากนางไป เผ่ามังกรย่อมต้องออกตามหา ดังนั้นเจ้าหลันจึงได้มอบเกล็ดมังกรของนางให้อีโม่ ขณะเดียวกัน พระเอกนำยามาให้นางเอก เขาลงมือป้อนยาให้นาง นางเอกไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่เขาคอยปรนนิบัตินาง เจ้าสำนักเห็นความใกล้ชิดของพระเอกกับนางเอกก็เป็นกังวลใจ กลัวว่าพระเอกจะตกหลุมรักนางเอก เรียกพระเอกไปคุย พระเอกปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ชอบนางเอก แต่ที่เขาคอยดูแลนาง เป็นเพราะนางไร้ญาติขาดมิตร ติดตามเขาจนมาถึงสำนักหลิงเซียว อีกทั้งยังเคยช่วยเหลือเขาไว้หลายครั้ง ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่คอยดูแลนาง เจ้าสำนักจึงวางใจเน้นย้ำกับพระเอกว่า ภายหน้าเขาต้องรับตำแหน่งเป็นเจ้าสำนัก ต้องสะบั้นรักตัดเสน่หา จิตใจจะได้ไม่วอกแวก พระเอกรับปากว่าเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับโลกโลกีอีก จากนั้นเจ้าสำนักได้บอกพระเอก ถึงเรื่องประกาศจากเมืองหลวงว่า อันตูอ๋องเกณฑ์นักพรตไปกำจัดปีศาจ เจ้าสำนักอยากให้พระเอกเป็นคนไป เพื่อสร้างชื่อเสียงให้สำนัก หลังวันสืบทอดตำแหน่งให้พระเอกออกเดินทางทันที หลายวันต่อมาพระเอกเข้ารับการสืบทอดตำแหน่ง มีกำไลอันหนึ่งที่เขาต้องสวมใส่ มันจะควบคุมจิตใจของเขาให้สะบั้นรักตัดเสน่หา ละทิ้งซึ่งกิเลส พระเอกหันไปมองหน้านางเอกที่ตอนนี้ นางกำลังยิ้มให้เขาอย่างสดใส เขานึกถึงครั้งแรกที่ได้เจอนาง นึกถึงความซุกซน นึกถึงจูบแรกด้วยความบังเอิญของเขากับนาง ก่อนจะตั้งสติและยินยอมสวมใส่กำไลด้วยดี เมื่อกำไลถูกสวมลงข้อมือ ก็ไม่มีทางให้ย้อนกลับอีกแล้ว หวีโม่แอบเข้าสำนักหลิงเซียว เขาจู่โจมศิษย์พี่ใหญ่เพื่อถามหาว่าเคยเจอนางเอกหรือไม่ ศิษย์พี่ใหญ่คิดว่าหวีโม่คือปีศาจคางคกที่ตามไล่ล่านางเอก ย่อมบอกเขาแต่โดยดีว่านางเอกลงเขาไปเมืองหลวงกับพระเอกแล้ว หวีโม่จึงไปเมืองหลวง ลองใช้สัญลักษณ์ดอกบัวบนข้อมือตามหานางเอก ก็พบว่านางอยู่ไม่ไกลจากเขา เมื่อเจอกันนางเอกกับหวีโม่ก็วิ่งเข้าหากันด้วยความดีใจ หวีโม่จำพระเอกได้ว่าพระเอกคือคนที่คุยกับเขาในร้านอาหารเมื่อครั้งก่อน ถามพระเอกว่าเขาคือคนที่ลักพาตัวนางเอกไปใช่ไหม นางเอกรีบตอบว่าใช่ เป็นพระเอกนั่นแหละ แถมพระเอกยังใช้งานนางสารพัด ซักผ้าทำกับข้าวแกะปูฝนหมึก ล้วนเป็นนางที่ทำ รวมถึงยังบังคับให้นางกินปลาอีกด้วย เพื่อคืนความยุติธรรมให้นางเอก หวีโม่จึงสู้กับพระเอก นางเอกกำลังจะเอ่ยปากห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้ว ไม่ว่าฝ่ายไหนบาดเจ็บก็ล้วนเป็นนางที่ขาดทุน พระเอกกับหวีโม่ต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร นางเอกห้ามก็ไม่ฟัง นางจึงประชดสองหนุ่มว่า หลังสู้เสร็จถ้าจะกินข้าวก็อย่าลืมเรียกนางนะ อีกด้านหนึ่งเจี้ยงเฉินหรือปีศาจโบตัน ในตอนนี้นางเป็นชายาของอันตูอ๋อง รัชทายาทที่นางใช้ดวงตาวิเศษของอุยโม่ช่วยชีวิตเอาไว้ ความรักของทั้งสองคนที่ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ในตอนนี้กลับจืดจางเสียแล้ว เพราะความเข้าใจผิดที่มีต่อกัน นี่เป็นครั้งแรกในรอบปีที่อันตูอ๋องเรียกนางไปพบ นางจึงแต่งตัวสวยบอกกับสาวใช้ว่า อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่นางจะได้แต่งแบบนี้ เมื่อเจอหน้ากัน ท่านอ๋องหยอดคำหวานใส่นาง แต่นางรู้ว่าย่อมมีเรื่องอื่นแอบแฝง บอกเขาว่าหากนางช่วยได้นางก็จะช่วย ท่านอ๋องจึงตอบว่าเขาแค่อยากทำดีกับนางเท่านั้นไม่ได้หวังสิ่งใด ขอให้นางเชื่อใจเขา เขายังเป็นคนเดิมเหมือนครั้งแรกที่เจอนาง ท่านอ๋องยิ้มให้เจี้ยงเฉิน ขณะเดียวกันนางเอกมาเดินตลาด แต่ใครจะคาดคิดว่านางจะเจอผู้คุมหอสัตธรรมหรืออิงเติง ที่ถูกเนรเทศมาโลกมนุษย์ แม้นางจะจำอิงเติงไม่ได้ แต่อิงเติงจำนางเอกได้ขึ้นใจ อิงเติงใช้พลังทำให้นางเอกสลบ พระเอกกับอุยโม่ไม่เห็นนางเอกจึงออกตามหา จนมาเจอเหล้ารวมถึงอาหารอื่นๆที่นางเอกทำตก อุยโม่เห็นกลีบดอกบัวที่นางเอกทิ้งเอาไว้ จึงใช้มันตามหานางเอก อิงเติงคิดจะฆ่านางเอกให้ตายแต่ไม่สำเร็จ ทำได้เพียงให้นางเอกกลายร่างจริงเป็นดอกบัวไม่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อีก อุยโม่กับพระเอกตามหานางเอกจนเจอ แต่อิงเติงก็ได้หนีไปแล้ว ด้านเจี้ยงเฉินกับท่านอ๋อง ทั้งสองดื่มด่ำกับความสุขได้เพียงชั่วครู่ เจียงเฉินก็ทำลายมันลง นางรู้ว่าเขาต้องการอะไร จิตใจของเขาติดอยู่ในวังวนการแย่งชิงอำนาจ แต่นางไม่ ท่านอ๋องพยายามพูดดีกับเจียงเฉิน นางกลับรู้สึกว่าทั้งหมดคือเรื่องหลอกลวง เขาไม่ใช่คนเดิมที่นางเคยเจอ ท่านอ๋องให้ชายาอีกคนซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นอิงเติงเตรียมสุราให้เจียงเฉิน ในนั้นเดิมทีเขาให้อิงเติงใส่ยาพิษไว้ เจียงเฉินเองก็รู้ว่าท่านอ๋องจะฆ่านาง แต่นางก็ยังยอมดื่มเพื่อเขา ทันทีที่ดื่มเข้าไป สิ่งที่คิดว่าเป็นยาพิษกลับไม่ใช่ มันคือยาที่ทำให้ปีศาจคลุมคลั่งเผยร่างจริง เมื่อเจียงเฉินเผยร่างจริง อิงเติงก็ทำท่ามาปกป้องท่านอ๋อง เจียงเฉินจึงหนีไป ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า